สวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่มาฟังคำสอนในวันนี้นะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงใหม่สำหรับพี่น้องทุกคนเปิดหูตาใจฝ่ายวิญญาณทุกคนออกวันนี้ม่านบางตาจงขาดออกจงมองเห็นความรู้ถึงพระเยซูวันนี้ผมจะมีโอกาสได้สอนในชุดคำสอนเรื่องเติบโตฝ่ายวิญญาณตอนที่หนึ่งเรื่องลักษณะของคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณเราจะเรียนรู้ลักษณะของคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณว่าเป็นอย่างไรเราจะได้ทำแบบนั้นนะเราจะได้เป็นแบบนั้นเราจะไม่เป็นเด็กหรือทารกฝ่ายวิญญาณอีกต่อไปแต่เราจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณที่ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งดีสำหรับชีวิตของเราถ้าเราเติบโตขึ้นในระดับใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าพระเจ้าจะพอพระทัยเรามากยิ่งขึ้นชีวิตเราจะเต็มด้วยพระพรและพระคุณของพระองค์จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับเหมือนกับคนที่เติบโตก็เริ่มได้รับมรดกจากพ่อแม่เรามีชีวิตที่เติบโตฝ่ายวิญญาณพระพรที่พระองค์จัดเตรียมไว้สำหรับเราก็มากขึ้นกว่าเดิมนะครับวันนี้จะพูดถึงลักษณะของคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณเพราะว่าพระคัมภีร์ประสงค์ให้เรานั้นเติบโตกันทุกคนไม่อยากให้เราเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณแต่ให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสามจนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าจนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์นี่พระประสงค์ของพระวจนะและพระวิญญาณต้องการให้เราเติบโตจนกว่าเราจะเติบโตและมีสอดแทรกอยู่ข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากที่เรานั้นจะต้องเติบโตฝ่ายวิญญาณก็คือและความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้าคือเราต้องมีความรู้กับพระเยซูมากๆรู้ถึงพระเยซูมากๆพระประสงค์ของพระองค์น้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ต้องการให้เราเป็นให้เราสูงขึ้นให้เรามีลักษณะชีวิตที่ดีงามดีพร้อมเหมือนพระเยซูนะเนี่ยเป็นการที่เรารู้จักกับพระเยซูชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปตามความรู้ที่เรามีเพราะว่าชีวิตนั้นจะเปลี่ยนแปลงตามความรู้ตามความคิดความเข้าใจของเรา วันนี้ผมจะใช้พระวจนะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดข้อสิบสองอธิบายเรื่องลักษณะของคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบสองข้อสิบเอ็ดบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการเด็กเสีย เราก็จะไม่เป็นเหมือนทารกฝ่ายวิญญาณไม่เป็นเหมือนเด็กเพราะว่าเราโตขึ้นถ้าเราโตขึ้นเราก็จะเลิกอาการเด็กนะคนที่เชื่อใหม่หรือคนที่ยังไม่เติบโตก็จะมีความคิดมีคำพูดอีกแบบหนึ่งมีอาการอีกแบบหนึ่งในข้อสิบสองเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจกแต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจนเดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าเราจะรู้แจ้งชัดเจนมากขึ้นเมื่อเราเติบโตแปลง่ายๆคำว่ากระจกในสมัยนั้นน่ะ เป็นโลหะขัดเงาไม่มีเหมือนสมัยนี้เป็นโลหะขัดเงาเช่นทองเหลืองทองแดงเนี่ยเขามาขัดทำเป็นกระจกมันสะท้อนภาพไม่ชัดเจนมันก็เห็นแบบเลือนลางเขาก็ดูอย่างนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้กระจกมันชัดเจนมากขึ้นนะ เราจะเห็นชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นรู้แจ้งเห็นจริงมากขึ้นนะเมื่อเราเติบโตฝ่ายวิญญาณคนที่เรียนรู้กับพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นทุกวันนะเขาจะไม่เหมือนเดิมความคิดคำพูดเหตุผลการกระทำจะเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเราสูงขึ้นเติบโตขึ้นก็จะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นนะรู้ความคิดของพระองค์รู้น้ำพระทัยของพระเจ้านะเข้าใจพระองค์ชัดเจนชัดเจนนะเห็นแจ้งเลยตอนนี้ถ้าเรายังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเราก็เห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจกนะต่อไปเราจะเห็นชัดขึ้นเหมือนดูด้วยตาของเรานี่แหละม่านบังตาเราจะขาดออกแสงสว่างจะเข้ามาในชีวิตของเราเมื่อเรารู้จักกับพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นนะลักษณะของผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณประการที่หนึ่งไม่พูดแบบเด็กอยู่ในข้อสิบเอ็ดเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนั้นเขาจะพูดอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นคำพูดซึ่งไม่เหมือนเดิมพูดแตกต่างออกไปจากเดิมคำพูดจะเปลี่ยนไปยิ่งโตมากเท่าไหร่คำพูดยิ่งเปลี่ยนไปมากเท่านั้นนะถ้าใครยังพูดเหมือนเดิมเหมือนภาษาเดิม ที่ก่อนมารู้จักกับพระเยซูเดี๋ยวนี้ยังใช้ภาษานั้นอยู่ยังใช้คำพูดนั้นอยู่แสดงว่าเรายังไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณถ้าเติบโตฝ่ายวิญญาณคำพูดจะเปลี่ยนไปคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเหมือนอ่าเป็นภาพเหมือนกับเด็กนั่นแหละฝ่ายวิญญาณพอมาเชื่อปุ๊บก็เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่คำพูดก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่พอโตขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่คำพูดก็จะเปลี่ยนไปนะไม่พูดเหมือนเดิมเหมือนสมัยเป็นชาวโลกหรือตอนเชื่อใหม่ๆนะคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นจะพูดอีกแบบหนึ่งนะเช่นคนที่เป็นเด็กจะพูดตามอารมณ์ตามความรู้สึกของเนื้อหนังพูดตามอำนาจบาปที่ครอบงำเราอยู่ นะถ้าเป็นลักษณะนี้จะเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนะพระคัมภีร์ได้สอนเราในโคโลสีบทที่สี่ข้อที่หกจงให้วาจาของท่านประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอปรุงด้วยเกลือให้มีรสเพื่อท่านจะได้รู้จักตอบให้จุใจแก่ทุกคนเห็นไหมคำพูดพอเราพูดไปเขาจะรู้สึกว่าสบายอกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจนะอยากฟังเราพูดมากๆนะเพราะว่าคำพูดเราเปลี่ยนไปคำพูดเรานั้นปรุงด้วยเกลือเกลือมีคุณสมบัติในการรักษาอาหารและให้รสชาติแก่อาหารชั้นใดคำพูดของเราก็ควรจะไพเราะและสุภาพฉันนั้นนะนี่เปลี่ยนไปการถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายเราสิ่งหนึ่งคือคำพูดพูดออกไปคำพูดของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหมพระเจ้าอยากให้เราพูดแบบนี้ไหมอยากให้เราพูดคำหยาบไหมไม่ใช่เนี่ยคำพูดไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะพูดใหม่นะ ต่อไปนั้นคำพูดเราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะพระเจ้าพอใจมากขึ้นไพเราะมากขึ้นเสนาะหูสุภาพมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญต้องมีสุภาวาทะในการพูดจารู้ว่าสิ่งใดควรพูดสิ่งใดไม่ควรพูดเนี่ยสำคัญพระเจ้าก็จะสอนเราในเรื่องของคำพูดเราจะไม่พูดเหมือนเด็กอีกต่อไปปรุงด้วยเกลือให้มีรสนะรู้สึกว่าพูดออกไปแล้วมันสดชื่นคนคนฟังนะเวลาเรารับประทานอาหารที่มีรสชาติที่อร่อยนะรู้สึกว่ามีความสุขมีความชื่นชมยินดีมีความชื่นอกชื่นใจในการได้รับประทานเหมือนกันคำพูดของเราคนได้ยินเขาก็เสพคำพูดของเรานะ เนี่ยคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณจะต้องไม่พูดแบบเด็กเด็กพูดแบบไหนผู้ใหญ่พูดแบบไหนผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะถ้าผู้ใหญ่ยังไม่เป็นฝ่ายวิญญาณนะถ้าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าวิญญาณยังเป็นเด็กก็ยังจะพูดเหมือนเด็กอยู่ ตัวอย่างต่อไปเช่นพูดไม่เป็นสาระพูดไม่เป็นสาระฟังดีๆนะข้อนี้บางคนแปลผิดมากๆมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบหกฝ่ายเราขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าคำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา คือคำพูดที่ไม่เป็นสาระนี่เราจะต้องรับผิดในถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษาคือคำพูดนี่ถูกเอาไปตัดสินในวันพิพากษาเพื่อหักลบกบหนี้กับทำดีทำชั่วแล้วก็รับบำเหน็จคำพูดที่ไม่เป็นสาระเป็นแบบไหน บางคนแปลว่าพูดพูดเล่นตลกโปกฮาไม่ได้พูดสนุกสนานก็ไม่ได้คือแปลพระคัมภีร์ผิดอ่ะ คำพูดที่ไม่เป็นสาระไม่ใช่คำที่ว่าพูดตลกพูดสนุกสนานไม่ได้ถ้าถ้าไม่ได้เนี่ยผมตกนรกก่อนเพื่อนเลยนะ <laughs> เพราะว่าผมเป็นคนพูดตลกตกนรกก่อนเพื่อนเลยเนี่ยบางคนแปลผิดหลายคนก็มาเตือนผมคนที่อยู่ฝ่ายวิญญาณเพราะเขาไม่เข้าใจพระวจนะเขาไม่เข้าใจตามที่จริงคำว่าไม่เป็นสาระนี่แปลว่าพูดไม่เป็นความจริงพูดไม่เป็นประโยชน์แค่สองอย่างนี้ก็ครอบคลุมแล้ว พูดไม่เป็นความจริงก็คือพูดเท็จพูดไม่เป็นประโยชน์คือพูดแล้วมันไม่ไม่เป็นคุณอะนะนี่เขาเรียกว่าคำพูดที่ไม่เป็นสาระพูดสนุกสนานมันยังเป็นคุณนะมันยังให้คนหัวเราะได้นะอายุจะได้ยืนยาว <laughs> ถ้าซีเรียสอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวอายุสั้นนะนี่แหละคำพูดของเรานี่พูดให้เป็นสาระคือพูดสิ่งที่เป็นความจริงพูดสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคำพูดของเราถ้าพูดเป็นโทษให้คนอื่นได้รับโทษจากคำพูดของเรามันเหมือนกันประหัตประหารกันเลยนะการฆ่ากันด้วยคำพูดก็มีคำพูดที่ทำร้ายทิ่มแทงเสียดแทงมันเป็นการฆ่ากันด้วยคำพูดอะนะทำร้ายจิตใจกันเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่เป็นสาระตัวอย่างในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดจงให้ใจขมขื่นและใจขัดเคืองและใจโกรธและการทะเลาะเถียงกันและการพูดให้ร้ายกับการคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดคือพูดให้ร้ายเนี่ยเป็นการพูดที่ไม่เป็นสาระเนี่ยคนที่พูดออกมาแบบนี้นะที่ไปทำร้ายคนอื่นนะพูดให้ร้ายพูดใส่ไฟคนอื่นนะก็จะเป็นลักษณะของที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเห็นไหมเราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพูดของเราเมื่อเราเติบโตขึ้นเราพูดจาออกมามันจะไม่ไปทำร้ายใครแล้วก็มันจะไปช่วยจิตใจเขาด้วยในคำพูดของเราให้เขาชื่นชมยินดีให้เขามีความสุขจากสิ่งที่เราพูดให้เขาได้รับสิ่งที่ดีข้อดีหลักข้อคิดมากมายที่เขาได้ยินเราพูดเนี่ยก็จะเป็นพรแก่เขาเห็นไหมเราเป็นพรแก่คนอื่นได้ด้วยคำพูดด้วยถ้อยคำของเรา บางคนคนเขาอยากใกล้ชิดด้วยบางคนคนเขาไม่อยากคุยด้วยเพราะคำพูดนี่แหละนะพูดแล้วมันไม่เป็นคุณนะนะถ้ายิ่งพูดยิ่งหนุนน้ำใจกันยิ่งเป็นคุณกว่ากันคนเขาก็อยากจะใกล้ชิดด้วยนะชีวิตเราก็ได้เป็นพรมากมายต่อคนที่เราคุยด้วยนี่คือประการที่หนึ่งคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณนั้นคำพูดจะต้องเปลี่ยนไป ประการที่สองไม่คิดแบบเด็กนอกจากไม่พูดแล้วก็ไม่คิดอยู่ในข้อสิบเอ็ดเหมือนกัน เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กคือคนที่เติบโตต้องไม่คิดอย่างเด็กความคิดก็เปลี่ยนไปด้วย ความคิดน่ะมันจะเปลี่ยนไปไม่คิดเหมือนเดิมอีกแล้ว คิดเด็กนี่จะคิดถือตัวนะ มีเขาเรียกว่ามีอีโก้นี่ถ้าใครยังมีอีโก้นี่ถือว่าเป็นเด็กเด็กฝ่ายวิญญาณ อีโก้หมายถึงความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเอง พูดสั้นๆก็ได้คือตัวตนพูดสิตัวตนจะได้จำได้นะฮะถ้าใครมีตัวตนนะมีอีโก้สูงมีตัวตนสูงก็อีโก้สูงนะยังเป็นเด็กอยู่นะยังถือตัวเองเป็นสำคัญแปลง่ายๆนะครับว่าตัวตนเนี่ยยึดตัวเองเป็นสำคัญ ถ้าใครยังยึดตัวเองเป็นสำคัญอยู่เนี่ยแสดงว่าเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเรายังไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณยังให้ตัวเองเป็นสำคัญเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตเราต้องให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเรา นี่คนที่เติบโตต้องไม่มีอีโก้สูงไม่มีหรือหรือไม่มีเลยนะไม่มีอีโก้เลย ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สามข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายทุกคนโดยพระคุณซึ่งทรงประทานแก่ข้าพเจ้าแล้วว่าอย่าคิดถือตนเกินที่ตนควรจะคิดแต่จงคิดให้ถ่อมสุขุมสมกับขนาดความเชื่อซึ่งพระเจ้าได้ประทานแก่ท่านคือแปลง่ายๆก็คือไม่คิดถือตัวนั่นเอง ไม่มีความเป็นตัวเองสูงนะไม่ยึดตัวเองเป็นสำคัญ คิดแต่ว่าเราสำคัญอะไรเงี้ยนะ ยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณอยู่เราจะต้องไม่มีอีโก้ไม่ยึดตัวเองเป็นสำคัญก็จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณเห็นคนอื่นดีกว่าเรายกย่องคนอื่นชูแขนคนอื่นขึ้นไม่ยกเราขึ้นเดี๋ยวพระเจ้าจะยกเอง นะเนี่ยให้เราเป็นแบบนี้จึงจะเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ผู้ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจะต้องถ่อมใจมากๆนะถ่อมใจมากๆอย่าถือตนถือเกียรติพระเยซูเนี่ยมีเกียรติเท่าเทียมกับพระเจ้าพระเยซูบั้งเดียวกันกับพระเจ้าแต่พระองค์ถอดเกียรติออกสูงสุดลงมาต่ำสุดคือรับสภาพทาสเนี่ยไม่มีถือตนไม่ยึดตัวเองเป็นสำคัญฟิลิปปีบทที่สองข้อที่หกข้อที่เจ็ดผู้ทรงสภาพของพระเจ้าแต่ไม่ได้ทรงถือว่าการเท่าเทียมกับพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่จะต้องยึดถือ แต่ได้กลับทรงสละและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์ แล้วก็พระองค์รับสภาพทาสให้เห็นในการล้างเท้าสาวก คือทำงานต่ำสุดถอดเกียรติจากพระสิริสูงสุดเท่าเทียมกับพระเจ้าเลยนะบางบางคนคิดเข้าใจผิดคิดว่าพระเจ้าพระบิดาเกรดหนึ่งแล้วก็รองลงมาคือเกรดสองพระเยซูรองลงมาอีกเกรดสามพระวิญญาณตามที่จริงไม่ใช่ทั้งสามองค์เท่าเทียมกันหมดบั้งเดียวกัน นะเท่าเทียมกันแต่เพียงการลดเกียรติลดลดศักดิ์ศรีมาเป็นการแสดงความถ่อมใจไม่มีอีโก้นี่คือผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณฝ่ายวิญญาณสูงนะจะต้องไม่มีไม่ยึดตัวเองเป็นสำคัญ นี่คือความคิดของเด็กจะมีอีโก้เช่นอีกตัวอย่างหนึ่งความคิดของเด็กเนี่ยจะเห็นแก่ตัว ถ้าใครเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะเห็นแก่ตัว นะไม่มองเห็นคนอื่นไม่มองไปที่คนอื่นจะมองแต่ตัวเองคิดแต่เอาจะได้ตัวเองนะเหมือนเด็กๆนะที่เขาอยากได้ของเยอะๆอยากมีหวงสิ่งหวงของของตัวเองนะเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว นะเราจะต้องเห็นแก่คนอื่นเห็นแก่คนอื่นคือเป็นแบบนี้ถ้ามีอะไรที่ต้องตัดสินว่าจะเป็นของใครเราให้เขาก่อน เอาให้เขาก่อน เหมือนกับอับราฮัมให้โลทก่อนใช่ไหมเลือกเอาเลยจะเอาที่ตรงไหนให้เขาก่อนแล้วพระเจ้าจะให้เราทีหลังให้ดีกว่า พระเจ้าจะอวยพรเราเองเนี่ยขอให้วิญญาณเราเปลี่ยนไปไม่คิดเห็นแก่ตัวแต่คิดเห็นคนอื่นว่าเอ๊ะทำยังไงเขาจะได้รับทำยังไงเขาจะมีความสุขเอาใกล้ๆเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยทำยังไงภรรยาจะมีความสุขทำยังไงสามีจะมีความสุขถ้าเราคิดว่าเราจะมีความสุขเนี่ยเราจะชนะเนี่ย เราเห็นแก่ตัว ต้องอยากให้เขามีความสุขมากๆเวลามีเงินก็ให้เขาให้เขาก่อนเขาจะได้มีความสุขมากๆ <laughs> เราไม่ต้องเอาหรอก <laughs> เดี๋ยวพระเจ้าให้เองนะคือให้เขามีความสุขก่อนอันนี้คือคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณนะเติบโตฝ่ายวิญญาณ ฟิลิปปีบทที่สองข้อที่สี่อย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วย นะเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆนะเห็นมากกว่าตนเองคนที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณให้มันสำเร็จทีละข้อทีละข้อ ทุกข้อแล้วก็ต้องสั่งสมพระวจนะเยอะๆจะได้ประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะมากๆถ้าเราไม่สะสมเนี่ยเราจะทำตามข้อไหน คิดไม่ออก สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ดข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์คือสะสมไว้มากๆนะมันจะได้ปฏิบัติตามมากๆนะถ้าไม่สะสมก็ไม่รู้จะเอาข้อไหนมาปฏิบัติ เพราะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสถานการณ์เป็นยังไงก็ไปตามอารมณ์ความรู้สึกนี่แหละไม่ได้ไปตามพระวจนะแล้วก็ไม่ได้ตัดสินตามพระวจนะเพราะว่ามันไม่มีข้อไหนอยู่ในใจเลยนะ มันอาจจะมีความจำกัดในความเป็นมนุษย์คือจำข้อไม่ได้ก็ไม่ต้องจำไม่ต้องจำแบบผมนะ คือไม่ต้องจำแบบผมหรอกเพราะว่าผมสอนผมก็เลยต้องจำ แต่พวกเราเนี่ยจำเนื้อหาได้ก็พูดว่าพระวจนะของพระเจ้าบอกว่ามีพระวจนะเขียนไว้ว่านะอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยเห็นไหมจะพระวจนะก็สำเร็จทีละข้อสำเร็จอีกสำเร็จอีกนะนะสำเร็จวันหนึ่งวันต่อวันทุกวันสำเร็จเพราะว่าเราคุยกับพระวิญญาณอยู่ตลอดเวลาพระวิญญาณก็สอนเราสอนเราในพระวจนะนี่แหละก็จะสำเร็จเราก็จะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น นี่คิดแบบผู้ใหญ่ไม่คิดแบบเด็กนะประการที่สาม ไม่มีเหตุผลแบบเด็ก อยู่ในข้อสิบเอ็ดเหมือนกันไม่มีเหตุผลแบบเด็ก เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็กข้าพเจ้าพูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็กในข้อสิบเอ็ดหาเหตุผลอย่างเด็ก เด็กก็จะมีเหตุผลของเขาอีกแบบหนึ่ง นะผู้ใหญ่ก็จะมีเหตุผลอีกแบบหนึ่งคนที่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณก็จะอีกเหตุผลหนึ่ง คนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณก็จะมองอีกเหตุผลหนึ่งคือมุมมองมันไม่เหมือนกันนะมุมมองเราต้องเหมือนพระเยซูสวมแว่นของพระเยซูเข้าไป จะได้มองอีกแบบหนึ่งนะเช่นเด็กเขาจะมองเขาจะหวงสิ่งของของเหตุผลเขานะของของฉันใครก็อย่ามาแตะเป็นเหตุผลของเขานะเนี่ยเป็นเป็นความคิดแบบเด็กๆก็เลยไม่อยากจะให้ นะใครอย่ามาใช้ของฉันคนอื่นสามารถใช้ของเราได้ใช้ พี่น้องด้วยกันก็สามารถที่จะให้กันได้นะแต่บางอย่างเราก็ไม่ให้กันยืมไม่ให้กันใช้ด้วยกันอย่างเช่นแปรงสีฟันนะ <laughs> โอ้อาจารย์สอนมานะ <laughs> เราไม่หวงสิ่งหวงของแล้วเอาแปรงฉันไปแปรงเลย <laughs> นี่คือของบางอย่างมันใช้ด้วยกันร่วมกันไม่ได้ <laughs> เด็กจะเด็กจะหวงสิ่งหวงของเราก็หวงได้เป็นบางอย่างที่ที่ใช้ร่วมกันไม่ได้ บางอย่างใช้ร่วมกันได้ นะฟิลิปปีบทที่สองข้อที่ห้าท่านจงมีน้ำใจต่อกันเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์มีน้ำใจไม่หวงสิ่งของของนะให้กันแบ่งปันกันดูแลกันให้คนอื่นมากๆนะคือการมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนี่คนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณนะก็จะไม่หวงสิ่งของของ มีอะไรที่สามารถให้พี่น้องใช้ด้วยได้คนที่เป็นเด็กก็จะคิดแบบนี้มีเหตุผลแบบนี้อีกตัวอย่างหนึ่งเช่นเด็กเนี่ยต้องเอาคืน ต้องเอาคืนคือแก้แค้น <laughs> คิดแก้แค้น ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสามสิบเอ็ดก็และคิดปองร้ายนะเห็นไหมคิดปองร้ายทุกอย่างอยู่ห่างไกลจากท่านเถิดคือคนที่ยังเป็นเด็กอ่ะจะคิดปองร้ายคิดแก้แค้นเอาคืนจะเอาคืน มีนะสามีภรรยาที่ยังไม่เติบโตเลยนะจ้องจะเอาคืนเลยนะ <laughs> เธอทำอะไรกับฉันไว้ฉันก็จะเอาคืน <laughs> เป็นอาการที่ยังไม่เติบโตฝ่ายวิญญาณนะอย่าคิดที่จะแก้แค้นอย่าคิดที่จะเอาคืนพระคัมภีร์สอนเยอะหนึ่งเปโตรบทที่สามอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายอย่าด่าตอบการด่าแต่ตรงกันข้ามจงอวยพรแก่เขา เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเลือกท่านให้กระทำเช่นนั้นเพื่อท่านจะได้รับพระพร คือไม่ตอบแทนเขาว่าเราเขาด่าเราไม่ใช่ไปด่าตอบอะไรเนี่ยเราก็เงียบซะนะก็จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณควบคุมอารมณ์ได้แล้วก็รักษาวาจาของเราให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าคำพูดที่หลุดออกจากปากไปต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยคำพูดของเราให้คำพูดของเราเนี่ยพระเจ้าพอพระทัยไม่เอาคืนตามที่จริงในพระวจนะตอนหนึ่งบางคนก็แปลผิดเหมือนกันในมัทธิวบทที่ห้าข้อสามสิบแปดข้อสามสิบเก้า ท่านทั้งหลายได้ยินคำกล่าวไว้ว่าตาแทนตาและฟันแทนฟัน นี่เห็นไหมฝ่ายเราบอกท่านว่าอย่าต่อสู้คนชั่วถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านจงหันแก้มซ้ายให้เขาอีกนะ จงหันแก้มซ้ายของท่านให้เขาคือคำว่าตาแทนตาและฟันแทนฟันเนี่ยในสมัยโมเสสเนี่ยเรื่องนี้จำเป็นมากเพื่อกำหนดขอบเขต ไม่ให้แก้แค้นเกินกว่าที่ถูกกระทำให้ทำเท่าๆกันเป็นความยุติธรรมที่ให้ไว้ในสมัยนั้นแต่พระเยซูทำให้สมบูรณ์พระเยซูสอนว่า จงทำดีมากกว่านั้นคือยึดความเมตตาอยู่เหนือความยุติธรรม เนี่ยเป็นคำสอนที่ในระดับที่สูงขึ้นไปอีกบางคนคิดในระดับเอายุติธรรมก็พอแต่พระเยซูสอนให้เมตตามากกว่ายุติธรรม ไม่ใช่ว่าเขาตบแก้มขวาเราก็หันแก้มซ้ายของท่านให้เขาคือพอเขาตบมาเอาอีกเอาอีกเอาอีกจะได้ถูกต้องตามพระคัมภีร์นะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกแบบนั้นเขายิ่งเอาใหญ่เลยนะ มันเป็นการแบบว่า ท้าทายเขานะคือไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความหมายก็คือไม่เอาคืนไม่แก้แค้นนะบางทีเราจะแปลพระคัมภีร์ตามตัวอักษรมากเกินไป นะแปล ไอ้ตามบริบทความหมายไม่ไม่ได้ไปตามตัวอักษรเนี่ยคนที่เป็นเด็กก็จะมีเหตุผลแบบเด็ก คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมีเหตุผลแบบผู้ใหญ่เราอย่ามีเหตุผลเหมือนเด็กๆอย่าเอาคืน นะอย่าแก้แค้นอย่าอย่าทำการร้ายตอบแทนการร้ายพระเจ้ากำลังดูเราอยู่ว่าเราจะตัดสินใจทำยังไงเมื่อเมื่อมีคนมาทำร้ายเราทำไม่ดีต่อเรานะเราจะตัดสินใจที่จะใช้ความสามารถของตัวเองใช้กำลังของตัวเองไหมหรือว่าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำตามพระคัมภีร์ประการที่สี่ประการสุดท้ายอยู่ในข้อสิบสองคือรู้จักพระเยซูมากขึ้นนะคนที่เติบโตฝ่ายวิญญาณต้องเรียนรู้กับพระเยซูวันต่อวัน รู้มากขึ้นข้อสิบสองบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจก แต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจน เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์นะเวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าคือโตขึ้นก็จะรู้จักกับพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นคนที่เรียนรู้กับพระเยซูเขาก็จะเติบโตเร็วนะเห็นไหมความสัมพันธ์สำคัญมากการอธิษฐานน่ะไม่ใช่ว่าอธิษฐานเฉพาะเวลาที่เราเข้ากลุ่มนะหรืออธิษฐานเป็นเวลาคุยกันการอธิษฐานคือการคุยกับพระเจ้า คุยได้ทั้งวันทุกเรื่อง เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเอามาพูดเอามาคุยเอามาปรึกษาเขาเรียกว่าความสัมพันธ์คนนี้โตเร็วรู้จักกับพระเยซูมากกว่าเพื่อนเพราะว่าคุยมากไงเหมือนกับพวกเราคบกันฮะนะไม่ถึงสามวันหรอกถ้าเราไปไหนมาไหนด้วยกันรู้นิสัยกันหมดเลยนะนั่นแหละเราจะรู้พระเยซูเมื่อเราคุยกับพระเยซูมากๆคุยผ่านทางพระวิญญาณนะ นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์แล้วก็อยากรู้จักให้มีความสนิทสนมโดยการคุยแล้วก็ให้มีประสบการณ์การทำงานของพระวิญญาณผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้ามากๆเหมือนผมผมเห็นมาก เห็นเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระเจ้าทำมาแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าเยอะคุยกับพระเจ้ามากๆเนี่ยเราก็จะได้รู้จักพอรู้จักกับพระเยซูแล้วก็โตขึ้นเติบโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะภาพชัดเจนขึ้นไม่เหมือนดูในกระจกแล้ว รู้แจ้งเห็นจริงเลยโอ้อันนี้พระเยซูไม่ต้องการแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ พระองค์นำแบบนี้พูดแบบนี้ นะนี่คือรู้ใจนะแม้แม้พระวิญญาณยังไม่พูดด้วยก็รู้ใจนะรู้น้ำพระทัยพระเจ้ารู้ใจพระเจ้ารู้ใจพระเยซูว่าพระเยซูต้องการให้ทำอะไรนะคือมันสามารถสัมผัสรู้ได้ในฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบข้าพเจ้าต้องการจะรู้จักพระองค์นี่คือคำกล่าวของเปาโล เปาโลเนี่ยรับใช้พระเจ้ารู้จักกับพระเจ้ามาหลายปีมากแต่ยังพูดคำนี้ นะ รับใช้มานานมากมาพูดคำนี้เพราะอะไรเพราะว่ายังไม่พอ คือปรารถนาที่จะรู้จักกับพระเยซูมากขึ้นทุกวัน มากกว่านี้นะเราต้องเป็นเหมือนอาจารย์เปาโล ต้องรู้ใจพระเยซูหมดเลยเข้าใจกันมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งเห็นไหมผมอธิษฐานเผื่อพี่น้องผมให้พี่น้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูอย่างลึกซึ้งเนี่ยจะได้ยินอยู่เป็นประจำนะเพราะว่าอยากให้เราเติบโตฝ่ายวิญญาณโดยการรู้จักกับพระเยซูมากขึ้นมากขึ้นหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่เก้าพระเจ้าเป็นผู้ทรงความสัตย์พระองค์ได้ทรงเรียกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา คำว่าสัมพันธ์สนิทแปลว่าสามัคคีธรรม จำไว้นะสัมพันธ์สนิทแปลว่าสามัคคีธรรมในที่นี้เนี่ยจะหมายถึงสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์กับพระคริสต์เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากในเรื่องของความสัมพันธ์เราจะต้องมีความสัมพันธ์กับพระเยซูอย่างลึกซึ้งเข้าใจพระองค์ ม่านบางตาเราจะได้ขาดออกนะเราจะเห็นแสงสว่างไม่ได้เดินในความมืดอีกต่อไปแสงสว่างจะเข้ามาในชีวิตของเรามากๆนะโอเคจบแค่นี้ <laughs>